สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้กับพ่อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันอังคารที่ 20 นะครับพฤษภาคม 2568 นะครับ มื้อนี้แอดมินจะมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับครูบานะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับครูบาเพิ่นให้นะครับ049นะครับ FC ท่านใดนะครับที่ตัดเล่น2ตัวก็น่าจะโชคดีมีโชคลาภนะครับ แอดมินเดินทางมาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ วัดถ้ำพี่หลอกนะครับ เดี๋ยวไปกราบนมัสการครับ ครูบาทำกันด้วยครับเด้อ ตอนนี้เดินทางมาถึงวัดถ้ำพี่หลอกนะครับ ครูบาเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีดีนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคผู้ใด บ่ได้ติดตามตัวเลขแนวทางของครูบานะครับ งวดวันที่1มิถุนายน 2568 นะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ ไปเอาตัวเลขแนวทางที่ผาเสวยภูพานนะครับ ครับ
แต่ทำไปใช้วะ
<laughs> ผมก็ไป สงสัยผมไป
อยู่หน้าเจ้าก็บ่เห็นไหม
ครับ
ครูบาไปอยู่
แสดงว่าผมไปบ้านปากข้างสังเสี่ยวไปหาพ่อสปอร์ต
พ่อจะจุ่มหาเห็ด
ครับ
หาเห็ดได้หลายใช่ไหม
เห็ดพ่อออกหลายบ่ครูบา
เจ้าหาบ่น่ะครูบาเบิ่งถามบ่แม่นเบิ่งหรอกถามเขาเจ้า
เพิ่นได้อยู่บ่ครับครูบา
ได้อยู่ผู้ละ 7-8 ขีดนี่แหละวะ
เอ้า <laughs> แสดงว่าหลายอยู่ 7-8 ขีด <laughs> อยู่มองเก้าอ่ะต้นอ่ะมีอยู่ครูบาเห็ดเพาะ
พูดใต้ลงไปพูดกับเจ้าย่าง
อ๋อต้อง ไปวัดต้องไปบ่ครับ
แม่น
อันมองเก้าที่เคยไปหายังบ่ออกมันบ่ ครับ
เจ้าขึ้นมาพ่อครูบาพอดี ครูบาไป แต่ทูนก็บ่เห็นเหมือน
ครับ
เนี่ยอ๋อ บ่เห็นไผก็ไปแล้วเด้อวะ
ครูบาก็ไปกับไผครับมึงไป
กับตาเปสองคน
อ๋อกับตาเป
เจ้าก็บ่เห็นอยู่นาน่ะ
ครับ แต่ครูบาแวะไปหาเนาะผมก็บอก FC อยู่เดี๋ยวครูบาจะพาไปเอาอีกครั้งหนึ่งจังซี่ไหมครับ
ก็บ่เห็นเห็นแต่รถคันขาว นั่นแหละจอดอยู่ บ่มีไผ ไปตัวย่านฝนตกห่ำบ่ หากบ่ตกดอกมื้อน่ะคือว่าไป
ครูบาไปจักโมงครับนั่นน่ะ
ไปเที่ยง
แสดงว่าผมออกไปข้างนอกคือครับถ้าช่วงเที่ยง
กลับมาฮอดนี่ก็4 โมงเนาะ4 โมงแลง
ครับ
ว่าตอนนั้น
ไปเอาต้นกระบอกคือเก่าบ่
ประมาณ9ครูบาเนี่ย
ครับเพิ่นจะให้จักงวดกับครูบามองหัน
จักแล้ว
<laughs> ปกติครูบาเคยไปเอาเพิ่นได้จักงวด
แต่เก่าไปเอาปีกายมันถือเทื่อเดียวแต่ว่าเทื่อ
ครับ
เขาตัวแม่จะทูลแม่เราไปบน
ครับ
ไปเอามันได้26เถือ จะทูล บนแล้วบ่เลี้ยง <laughs> นี่ งวดสอบมาแล้วก็ให้ ซ้ำถือแล้วไป211มันออก12บ่มันจะไรนี่แหละ
ครับ
ว่าก็เจอ มันออก12เพิ่นให้211มันออก12พี่ก็ปีนี้เขาก็ไป แต่ว่าไปเมื่อกี้นั้นเรานำมาบอกเพราะมาบอกตะปี4เนี่ยว่า บอกตะปี0 0เอ้ย904
พี่กายบ่ครับ
ปีนี้แหละ
อ๋อครับ
ไปขอได้49ครูบาเห็น77ที่ครูบาเว้าไหม วันนี้ครูบามาครูบาฝันเห็นบอกครูบาว่าเอ้าก็จะมาบอกเลขว่าบ่ที่ครูบาบอกโทรไปบอกเจ้าไหม
ครับ
387เห็นไหม
ครับ
โอ้ได้ถึงล่างถึงบนครูบา
<laughs>
87ฮะ วันนี้ใกล้มือเลขสิออกบัดนี้เรามาฝันครูบาฝัน
ครับ
โอ้สันคือฝันอยู่พุ่นละฝันที่เลขขี่รถขึ้นภูไปรถทางได้ ลาดยางไปนั่น ไปลงไปแล้ว มีกกไม้นั่น มีผู้ชายย่างขึ้นมาแต่บนน้ำบ่อ สองคนเอาปิ้งไก่มาครูบาปิ้งนึง โอ้เลขมันเป็น87แล้วครูบาว่า
ครับ
ไก่กับปิ้งไก่ แล้วนี่แหละ ฝันพระเจ้าว่าโอ้ แม่ตะเคียนนี่บอกเลขถือสามโตมาเลยท่านว่า
แม่ตะเคียนอยู่ไสครับครูบา
กกนั่นแหละ
ครับ
กกกระบอก ว่าอยู่ในเงาเลย
ครับ
ว่าเราไปครูบาเรายืนส่องเบิ่งส่องเบิ่งหน้าผานี่ไหม
ครับ
ส่องไปฝั่งทางนั้นเป็นเฮือนคนเนาะ มีแต่น้ำ หนองน้ำอ้อม เพิ่นบอกเลขมาสามโตถือมาสามโตแล้ว วันนี้เพิ่นบอกตัวไหนครูบาว่า
ครับไปถามเพิ่น
ครูบาได้ถามผู้ชายสองคน
ครับ
เพิ่นบอกตัวไหน093ตัวว่าซั่น โอ้ เมืองตาขึ้นมาโอ้093ไปดึกเลยว่า แล้วก็ซื้อ แต่ว่า87แต่บ่ได้ซื้อเลข ครูบาผมบ่ได้ซื้อเลขสองตัวไหม
แต่
ซื้ออยู่ห้องบ่ได้
ครับ
หลายนะ
อันที่ไปมาแม่ครูบาอัน093แม่นบ่
นี่มาบอกใกล้มือเลขออกได้เรามาบอกกูว่า
ครับ
ก็ไปต้นนั่นละในฝันก็ได้ มีผู้ชายย่างขึ้นมาแต่น้ำบ่อ
ครับ
มาหรือสองคนมาเอาปิ้งไก่มาครูบาปิ้งนึง มาเมื่อเลขนะมาฮอดเมื่อเลขนะที่เขาไปนะในคืนที่มาฮอดนะไปบอกตะปีผมว่า0094ว่าซั่นนะ
โอ้ผมไปบอกผู้ขับรถเนาะ <laughs>
บัดนี้มาบอกครูบานี่บอก387บอกครูบาเนี่ย387ที่ครูบาเว้าฟังไหมบัดนี้ใกล้มื้อเลขออกจังเลขออกสิมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะสองมื้อเลยฝันได้ไปพุ่นละขี่รถขึ้นน้ำทางใหญ่ละไปข้ามไปฝั่งสกลพุ่นละไปฮอดนั่นละเวะพระเจ้าพาเวะผู้ชายนี่มาเอาไปขี่มอเตอร์ไซค์เวะลงไปไปฮอดเหงาไม้ว่าก็เบิ่งห้อยกกอันนี้คือมาแล้ววะบัดนี้มีผู้ชายย่างขึ้นมานำทางน้ำบ่อที่ตะโทนย่างไป
ครับ ครับ
สองคนคุยกันเนาะแม่นแม่นขึ้นมาเอาปิ้งไก่มาเนี่ยนี่ครูบาปิ้งนี่ปิ้งหนูบ่แม่นปิ้งไก่ปิ้งหนู
ครับ
นี่แหละโอ้แม่ตะเคียนนี่เพิ่นเคยบอกถึงมาสามตัวเลยว่าซั่นซึ่งเพิ่นเว้าให้ฟังครูบาก็เลยถามงวดนี้เพิ่นบอกตัวใด093ว่าซั่นโอ้มนตาขึ้นมายังบ่ทันซื้อได้ตื่นมาครูบาก็เสียงเบิ่งไม่ก็บ่ฝันอยู่ฝันว่าเจ้าพาไปอีกบัดนี้พาไปขึ้นภูไปลงไปน้ำในน้ำบ่อเป็นคือสร้างนี่ไหม
ครับ ครับ
สามคนละโดดลงไปบ้านไปเห็นแตะไปสิซื้อไหม
ครับ
ตั้งใจละเพิ่นบอก093เฮ้ยมันสิกลับบ่วะ390หรือ309บ่คือลงแล้วลงตัวละ500คูณ500
หลังจากที่เราไปมาบ่ครูบา
แม่นไปมาใกล้เมื่อเลขออกผมคิดว่าจังฝันนะไหมแต่ว่า0049940อันนั้นบอกเขาแล้วเขาก็พากันซื้อแล้วไหม
อืม ครับ ถือว่าการบ่ครับครูบา
แต่ว่าครูบานั่นยังบ่ได้ซื้อนะ
ครับ
ครูบาบ่ซื้อง่าย
ได้ยินข่าวว่าครูบาบอกว่า โอ้ถือเบิดบาท <laughs>
หอยตะเปก็เว้ารถเนาะตื่นมาครูบาไปบิณฑบาตตะเปก็เว้าบัดนี้คนถามครูบาก็บอกไหมบัดนี้แหละครูบามาฝันกันเมื่อเลขออกจากนี้นะบนสิได้หน่อยก็เลยลงตัวละหน่อยไหม
ครับ
บัดนี้ล่ะห้วยเลขออกมา87ล่างห้วยว่าบนออก309โอ้เต็มเต็มเลยบาทนี้ครูบาเขาเต็มคักแต่เนาะบาทนี้ว่าสามงวดแล้วครูบาเวียนสิถือเลขสามตัว
<laughs> ครับ ครับ เอาไปล่าสุดครูบาสุดไปเนี่ย ที่ไปเมื่อนั้นนะที่บ่เจอผมไหมครับ เห็น
ไปครูบาก็ลงไปดูแลไปเลี้ยงเพิ่นเนาะเพราะว่าอยู่หันมาบอกเลย
ครับ
เป็นไม้นางตะเคียนเด้บ่แม่นนางบกเด้
ครับ
เขา ครูบาก็ไปเลี้ยง วันนี้ครูบากำลังขอ รถเขาไปจอดหลายๆอยู่หั่นน่ะทั้งซาเล้งทั้งรถใหญ่อยู่ว่างเขาจอดรถ
บอกครับ <laughs> มองเข้าไปบอกครับ
ก็เจ้ายังบ่ทันมาดอกว่ามันยังเว้นอยู่ครูบาว่าบ่ายโมงกว่านึง
ครับ
ก็บ่ทันขึ้นมาครูบาก็เลยขอพอดีจุดธูปจุดเทียนแล้วหยาดน้ำแล้วเสียงห้องกันโอ้ยขึ้นมาอ้วย ครูบาก็เลยออกมายืนอยู่ว่าง เป็นเปลน
ครับ
เขาย่างขึ้นมาเขาตื่น ครูบา มานี่ เขาว่าครูบามาหยังว่าซั่นว่าครูบามาขอเลขอย่าปากว่าขออยู่ไสเขาว่าคือยืนอยู่นี่มาที่เหอะบ่ได้มามื้อนี้ นี่ครูบาขออยู่ต้นไม้ เมื่อกี้เพิ่นก็นำไปบอกครูบามาขอ เขาพากันถามไหม 7-8 คนพุ่นรถกระบะน่ะ
ครับ
ซุ่มขึ้นมาเลย เขาก็ถามเบิ่ง แต่หมอนั่นบ่หมอขับรถมันสิคนเที่ยงเติบอยู่ ธูปเทียนดับเลยก็ ครูบาก็บอกไม่บอกตอกแนวอยู่แนวกินไปเดียว มันเข้าไปเบิ่งครูบาเลยว่าตัว เอาเห็นตัวใดครูบาเว้า
ครับ
มันว่า40มันว่า จังซี่
ล่าสุดบ่ครูบา
แม่น
เพิ่นเห็นสองตัวบ่ครูบา
แม่นเบิ่งจะได้ก็40ว่า
สามตัวแล้วครูบาเพิ่นบ่เห็นบ่
240มันเว้า
สามตัวเห็น240
นี่240
ส่วนมากครูบาเฮาไปขอจุดนั้นเพิ่นจะให้จักงวดครูบา
แล้วแต่เฮาบ่ได้บะคันเฮาบะบ่เลี้ยงเขาก็ให้แต่
ครับ
สมมุติว่าเฮาถือแล้วเฮาบ่ไปเลี้ยงเขาก็บ่ให้ต่อแล้ว บัดนี้ล่ะ เลขสองตัวน่ะครูบาเห็น ว่าไง เลขสองตัวครูบาเห็น13
ครับ สายตาครูบาเห็นเป็น13เนาะครับ
บ่แล้ว13เลยแหละตัวไปเจอเลยแหละ
ครับ
ว่าสิซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่ครูบาสิซื้อกลับสิซื้อ31
1331เนาะครูบาเนาะ
โอ้ยเห็นคักเนาะ ครูบานี่ กำลังพิจารณาอยู่เอ๊ะ3กับ8ตัวเดียวกัน แต่เป๋ผัดมาฮอดเพราะว่าฝันพระเจ้าไล่งัวมาให้ที่บัด ไล่งัวมาให้เพิ่นบ่เอา อ้าวบ่ถือเลยตัวนี้
ถ้าเป็นปริศนาครูบาบัดนี้
นะ
จะเป็นปริศนาใช่บัดนี้
บ่มันก็บ่ถือแล้วบ่เอาเนาะ
ครับ
ครูบาก็ถือแล้วครูบาเอาเลยมันยังก็ได้
อันงวดที่ผ่านมาอั่นบ่ครับ
บ่งวดนี่แหละ
หรือว่างวดใหม่
งวดนี่
เพิ่นมาเล่าความฝันให้ฟัง
แม่นฝันว่าเขาเจ้าไล่งัวมาให้หลายหลายเป็นฝูง
ครับ เพราะเพิ่นบ่เอา
เมื่อเขามาให้เพิ่นบ่เอา
ครับ
บ่ค้านเลี้ยงว่าซั่นว่า อ้าวบ่ถือน้ำหมู่แล้วนั่นนี่
เพิ่นเอามาให้แต่บ่เอา <laughs>
แต่ครูบานี่ แม่นเว้าแล้ว ว่า เห็น13
สายตาครูบาเห็น13บ่ครับ
เข้าไปเบิ่งเห็นเลยเด้ ว่าง่ายๆโอ้ ระหว่าง3กับ8มันตัวเดียวกัน มั่นใจนะ3
อาจจะเป็น81 31เอ้ย อาจจะเป็น81 18บ่ครับ
3 กับ8มันตัวเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าเห็นเต็มๆแล้ว13ครูบายังอยากซื้อเลย แต่ครูบายังบ่ทันซื้อ
ครับ
มั่นใจนะโอ้งามเนาะ จังซี่ล่ะ
เห็นจ๊ะๆเลยบ่ครูบา ต้นกระบกบ่ครูบา
แม่นมองเก่า
โอ้ยหมองเก่า เพราะว่าครูบาเคยบอกว่าเพิ่นจะให้3งวด
ถ้าเป็น คือ เป็นเลขล่าง
ครับ ตัวใดครับเป็นเลขล่าง
นี่ตัวนี้
31บ่ครับ
ตัวเดียว ให้ตัวเดียวเลยครูบาให้
เอาตัวใดตัวเดียวครูบา
3113
313
ไม่ต้องไปเอาหลายตัวอยู่
ครับ
ตัวนั้นตาลงรถ เพราะว่า ครูบาเข้าไปก่อน
ครับ
ครูบาเห็น13ครูบาเลย พระเจ้าเลยว่าเบิ่งได้บ่ห้องก็เข้ามาเบิ่ง แล้วนี่เข้าไปยายนั่นเราก็ไปลูบไหมไปลูบแป้งไหม
ครับ
เราไปขอเราลูบจนวางครูบาขอ
เพิ่นเห็นตัวใดครูบา
พระเจ้าว่าเขาไม่เห็น40
40 <laughs> ครับ
ผู้เดียวซ้ำเห็น40 คน7-8คนนั่นนะ
ครับ
ครูบาเลยว่าอุ้ยบ่แม่นแล้วนี่ว่า
แสดงว่าเพิ่นเห็น40กับมีเลข2นำ240บ่ครับครูบา
พระเจ้าเห็นผู้เดียวดอกคนหลายๆน่ะครูบาก็บ่เห็น เพราะว่าทีแรกครูบาเข้าไปครูบาเขายังบ่ทันได้เข้าไปไหม
ครับ
มาครูบานั่นเห็น13 31ครูบาก็เลยเบิ่งโอ้3กับ8ตัวเดียวกัน บัดนี้ซุเพิ่นแล้วว่าเบิ่งได้อยู่บ่ ได้เข้ามาเบิ่งโลดครูบาเว้าบัดนี้ลูมเข้าไปผัดยายนั่น เราไปลูบแป้งไหม
ครับ
ลูบ มันก็เลย หลบไปเลยบัดมันก็เปลี่ยนเลยเนาะโลกเนาะ
ครับ เพิ่นเห็นตัวใด
จะมีผู้เดียวนั่นเห็น40ยังว่า
อ๋อ คุณยายเห็น 40 ครับ
บ่แม่นลาวเด้ผู้ขับรถ
แต่ครูบาเห็นเป็น1331
ห่วยอย่าเน้นออกแล้ว
ครับ
ลงตัวเดียวเลยโดดๆเลย3 3 3 1
3113ครูบาฟันธงตัวนี้
แม่น
ครับ
8กับ3ตัวเดียวกันกันเลย
ครับ แสดงว่าจะเป็น81พร้อม
แม่น3กับ8
ก็1881เนาะครูบาเนาะ
เจ้าก็เขียนลงกันนะ81แต่ว่าวงกลม31
ผมก็ให้ FC ด้วยครูบา มีคนมาถามเลยครูบาพาแบลอยู่ผาเสวย ก็ได้049ผมมา ผมให้ตัดเลนด้วยนะครับ
นี่ครูบาก็ฮู้ว่าจะเป็นเลขล่างเพิ่นให้แค่ 2ตัวนี่
ครับ
ทีนี้ครูบามาฝัน กลางเว็นน่ะ ฝันว่า เพิ่นมาว่าเมื่อก็เลือกว่าซั่นว่าเหมารถเขามาเนี่ย เอ้าเมื่อหมดเลยบอกครูบาว่าบ่แล้วเหลือ
เป็นผู้เฒ่าอะครูบา
อยู่3 บ่เด้บ่เฒ่าเด้
มาเข้าฝัน
เหลืออยู่3คนว่าซั่นว่า โอ้ย3นั่นแล้ว มาฝันมาเลย ว่าไง ลงเลย31วงกลมเลยครับ
ครับ
ตัวกันก็คือ8 8กับ3ตัวเดียวกัน 8 1กับ 3ชุดนั้นตัดออกแล้วมันหลายตัวเชื่อคือว่า
ครับ 31 81สิบ่ครับ ครับครับ 13ตัดออกเลยนะครูบาเนาะ
บ่แล้ว
โอ้ให้ไปกลับอยู่แม่นบ่
กับตัวนี้แหละตัวเด่นเนาะนี่
13 31 18 81
แล้วแต่เขาสิกลับแล้วลง 81กับ31ก็พอแล้ว
ครับ
เขาจะไปกลับเอาดอก
ครับ ให้เพิ่นพิจารณาเนาะครับเนาะครูบาเนาะ
แต่ครูบามั่นใจเลขนี่ เลข2ตัวนี่เขาบ่ เป็น31ก็คือ81
ครับ บ่เป็น31ก็ต้องเป็น81
แม่น3กับ8มันตัวเดียวกันเห็นบ่ไปขอสุดน่ะ
ครับ
เห็นมันเห็นเป็นจังซี่ เจ้าบ่ได้ไปนำสุดนั่นก็ได้แต่ทูนมันเป็นจังซี่แหละ
แล้วพูดนี้มันตัวใดครับ
แต่ทูนไปเห็น
ครับ
828ครูบาว่าเอ้าเห็น28บ่มันก็เป็นจังซี่ว่ะ ก็เบิ่งอยู่นี่แต่ทูนผม828เอ๊ะมัน328บ่
ที่มันออก88มาครับครูบา
แม่น
<laughs> ก็สาไปนอนเอาดันสมกบ28ไปเลยก็มากับ 28เสียดายเสียดายครับ
ตามจริงครูบาฝันถือก็ได้ดานสังกบน่ะ
ครับ
ที่ว่าตู้นั่นเราเว้า คือจังมั่นใจโพดไหม ครูบาก็ยังว่าฝันว่าเขามา3คนแบกปืนมา2กระบอก คน3คนน่ะ
เสียดายคักเนาะ
ปืนลูกซองสมมุติ2คนน่ะถือผู้ละกระบอกพายปืน มา3ผู้ที่3นั่นบ่ถือหยัง
ครับ
เราเพราะว่าเราเห็นคักไหมจนเพิ่นให้พรบัดครูบามาถามก็คักแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นว่าซั่น เนี่ยคู่นั่นเอามาแล้วเอาผ้ามาให้ แล้วเพราะว่าจนเขาเพิ่นให้พรเนาะเราเว้าเนาะเพิ่นเอาผ้าอยู่ในผ้าไปเจอเลย28แล้วเพราะว่าเอามาให้ปึ๊บ
ครับ
ลมพัดผ้านะปลิวขึ้น เห็นเลข28อยู่ทางใต้น่ะสีขาวแล้วว่าบ่แล้วก็หายไปเลยว่าซั่นโอ้บ่ถูกครูบาเลยว่าอย่างนี้บ่ถูกว่า ตามจริงครูบาฝันถูกนะ
เสียดายเหมือนเนาะครับมันเป็นไปนอนเอาเบิดคืน
ถ้าเอาความฝันถ้าครูบาฝันนั่น
ครับ
ถ้าครูบาลูกมาเปสมมุติว่าเปเขาก็เว้าเขากำลังสิเว้านำเขาย่างมาฮอดซ้ำต้นไม้
ครับ
สามคนพายปืนมาสองกระบอก เขากำลังสิมาเว้านำครูบา รถเป็นห้องก่อนนะ
รถก็มาห้องพอดีผัด528แล้วถ้ามาประกอบกันก็เลยมั่นใจ 28เลย
ว่า ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ
31
ครับ
เดี๋ยวซื้อ13ออกยากเอาคือ31
ครับ เอา31เนาะครูบาเนาะครับ
แล้วของครูบาก็ฝันอยู่นี่พร้อมเลข13ก็ต่อ
ฝันไงครูบา
ไปพุ่นได้ ว่าซื้อไปพุ่นนั่นได้31อยู่พี่บอก13
เพิ่นมาบอกว่าอย่างไรครูบา
เพิ่นมาปลุกครูบาว่าตี 3แล้วว่าซั่นลูกในตี 3แล้วลูกทำวัด
ครับ
ครูบา เลยเบิ่งโทรศัพท์ไง เบิ่งตี 3ตี 3แล้วลูกแม่แล้วว่าลูกทำวัดตี 3ครูบาก็เลย ในฝันนั่นลงมาจับโทรศัพท์มาเบิ่งประเทศเลข13
ครับ
1300ไหม ตี 3มันก็ต้องเป็น 0300 เนาะ
จุด 00 บ่ครับ
แม่น มันต้องเป็น0300แม่นบ่
303.00ครับ
บัดนี้มันเป็น เอาง่าย ครูบาในฝันก็เลยเราปลุกก็เลยเอาจับโทรศัพท์มาเบิ่งว่าเป็น1300แต่ว่ามันก็เป็นวากไผวากมันนะว่า
ครับ
โอ้
มันมีจุดอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น 13นี่ครูบาว่า
ตรงกับเลขครูบาไปเอาพอดีตัวนี้ <laughs> 31
แม่น บ่ให้หลายให้
ครับ
ตัวนี้แล้วก็
31
ตัวนี้พอนี่ ตัวนี้กับตัวนี้
20
แม่น เอาหาใส่เอาทางหน้านี่
ครับ เลขห้ามาจากไสครูบา
แต่มาจากครูบาคิดเอานี่
<laughs> ครูบาคิดเองว่าจะเป็นเลข5 520กับ31
เฮ้เอาสี่ใส่ก็ได้นี่
ครับ
เอาสี่เอาน่ะเอาเลขสามตัวตัวนี้เลขสองตัวนี่
ครับ อาจจะเป็น520 420บ่ครูบา
บ่เอาคู่เดียวนี่แหละ42 420นี่
ครับ
แล้วก็31กันไว้คือ81อันนี้ครูบาอยู่นี่ครูบาก็ฝันได้นี่
ครับ
แต่เป็นทางเขาได้ ครูบาขาดลอตเตอรี่ออกแล้วเดี๋ยวนี้ อยากได้ลอตเตอรี่ ครูบาถ่ายอยู่โอ้ยจะไปทาง
จะไปยิบจับไปก่อนได้บ่ครูบา <laughs> ครับ
แม่นซื้อลอตเตอรี่พอได้อันนี้นะพอได้รุ่นไป นี่แหละว่าสบายจะนี่นะคึดถ่ายอยู่นี่
แต่ว่าครูบามักตัวนี้เนาะครับเนาะ31นี่เนาะ
ฝันกับฝันอยู่นี่ เดี๋ยวไปเอากับมาตัวนี้ฝันน่ะได้13แต่ว่าไปเอาได้3นั่นมาตัว
ครับมันตรงกันพอดี
แม่น
ครับ
มันก็เป็นตัวเดียวเนาะแต่ว่าห้องว่าเป็นเลขล่าง
ครับ
แต่เลข220นี่คือว่ามากมากตัวมันทางมากซื่อๆ
พวก40 240เนี่ยเป็นคุณยายเพิ่นเห็นบ่ครับ
ซึ่งพระเจ้าหาเฮ็ดแล้วเห็น
ครับ อ๋อเพิ่นไปหาเห็ด
นี่
เพิ่นได้มาบอกเพิ่นเห็นบ่ครับ
ตัวนี้นะคือว่าโอ้ยมันใจฟันธง
แต่ครูบาเห็น31 13 13 31
ทั้งฝันพร้อมแล้ว
ครับ
เดี๋ยวฝันนี่แหละนี่
โตฝันเลยแม่นบ่1331
กับที่ครูบามากนั่น อันนี้ตัวนี้ฝันอีกคู่นั่นนั่น20
20ที่มากๆครูบาก็คือ31กับ20
แต่ว่าคำ20นี่เป็นบท
ครับ พวกย่ายไปเก็บเห็ดเพิ่นก็ได้40กับ240ครับ เดี๋ยวผมจะ